วิธีการต่อสวิตช์3ตัวแบบในภาพต่อแบบไหนวันนี้ทางร้านจะมาสอนต่อนะครับ อันดับแรกครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ ในคลิปใช้เป็นสวิตช์ช้างนะครับ ทางร้านมีโปรโมชั่นสวิตช์ช้างด้วยนะครับดูในตะกร้าได้เลยถูกมากๆมีบริการจัดส่งด้วย ในคลิปนะครับส่วนของหลอดไฟทางร้านใช้เป็นแลมป์นะครับเพื่อประหยัดพื้นที่ในการสอนต่อนะครับ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนประกอบสวิตช์3ตัวว่าประกอบแบบไหนนะครับ เชิญรับชมได้เลย ในการประกอบนะครับสำหรับลูกเพจบางคนที่ขอมานะครับเพราะว่าไม่เคยทำงานไฟเลยไม่รู้ว่าประกอบแบบไหน ทางร้านทำคลิปประกอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนช่างไฟที่เคยประกอบเลื่อนผ่านจุดนี้ไปได้เลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็สายลายหรือสายสีน้ำตาลสายที่มีไฟนะครับเชื่อมเข้ากับสวิตช์ตัวที่1ตรงช่องลายด้านล่างนะครับ สายนี้มาจากเมนเบรกเกอร์นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะต่อเข้าเบรกเกอร์ให้ดูนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะพ่วงสายที่มีไฟจากสวิตช์ตัวที่1มาหาสวิตช์ตัวที่2นะครับ พอเราเชื่อมสายลายจากสวิตช์ตัวที่1มาหาสวิตช์ตัวที่2เสร็จแล้ว เราก็เชื่อมสายลายจากสวิตช์ตัวที่2เพื่อมาหาสวิตช์ตัวที่3นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเชื่อมสายลายคือสายที่มีไฟไปหายังหลอดไฟด้านบนนะครับของสวิตช์ เพื่อเป็นการเปิดปิดวงจรครับ ต่อมาเราก็เชื่อมหลอดไฟเข้ากับสายลาย ตัวที่1ตัวที่2และก็ตัวที่3นะครับตามภาพได้เลย พอเราต่อสายลายครบ3หลอดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาต่อสายนิวตันกันนะครับ โดยสายนิวตันจะมาจากเมนเบรกเกอร์นะครับเข้าหลอดไฟตัวที่1นะครับ ในคลิปผมจะพ่วงวงจรนิวตันแบบอยู่ระยะใกล้นะครับเพื่อให้ประหยัดพื้นที่ ต่อมาเราก็พ่วงจากสายนิวตัน จากสวิตช์ตัวที่1มาหาสวิตช์ตัวที่2จากสวิตช์ตัวที่2มาหาสวิตช์ตัวที่3ตามภาพได้เลยนะครับ